กราบสวัสดีชาว FIFA Online สามทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้มาเจอผมแล้วครับ MiTyEsCaRaMeL ครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาไม่ใช่มาตีบวกนะครับ วันนี้จะมาเปิดการ์ดนะครับอัพเลเวลสี่สิบแปดครับ ได้การ์ด top สิบรวมปีมาสองใบครับ เป็นคลิปสั้นๆอีกแล้วครับคลิปนี้ สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับผม การ์ด top สิบรวมปีนะครับ จากการอัพเลเวลสี่สิบแปดนะฮะใน ไอ ดี ในผู้จัดการไก่นะฮะเรามาดูจะได้อะไรกันนะฮะ โอเคครับมา ผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ เปิดครับหนึ่ง สอง สามใบแรกไปครับ โอ้เร็ว โอ้โหแม่ง กาก้าครับได้กาก้าใบที่สองครับ ขอสิบล้านขึ้นครับ ไป โอ้โห ยังดีนะครับยังได้ละยังได้แสงครับลุยส์ซัวเรสครับผมเจ็ดล้านเจ็ดแสนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปตีบวกกาก้ากันดีกว่านะฮะ กะจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะแต่แม่งน่าจะไม่สั้นเลยครับ เราไปตีกาก้ากันดีกว่าครับ ปกติครับไม่มีอะไรทำมาตีกันเล่นๆนะ เป็นสายตีบวกอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงครับเรื่องตีบวกตีบวกนี่ครับ อีกอย่างนะครับจะเปิดรายการใหม่นะครับผมตีบวกให้โลกตะลึงนะครับ คนที่ใจนะคนไหนใจกล้าครับส่งส่ง ไอ ดี มาได้ครับทางเฟซส่วนตัวผมครับผมจะเอามาทำคลิปตีบวกนะครับผม โอเคครับมาเรามาดูกาก้าตีแตกนะ โอเคครับแตกครับ ตามนั้นเลยครับท่านผู้ชม ไม่คืนด้วยจะดีมาก เออคืน ถ้ามันคืนนี่แสดงว่าเราไม่สุดนะฮะ เราต้องไปให้สุดนะฮะแล้วหยุดที่คำว่าพอนะครับ ฉะนั้นผมจะเอาบวกสามนะฮะกับบวกหนึ่งมาตีกันครับ ถ้าเกิดมันขึ้นบวกสี่ผมก็จะบวกห้าถ้ามันแตกบวกสี่ผมก็จะไม่บวกต่อโอเค ง่ายๆนะฮะ กะจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะแต่แม่งเสือกยาวอีกแล้วไปครับไม่ต้องกดฮะ ริคาโดคาคา ริคาโดคาคา ปุ๊บเรียบร้อยครับแท็กครับแท็ก มันเขาเรียกว่าไงไม่ ไม่เขาเรียกว่าไงวะ ไม่ ไม่ช้ำอะไรสักนิดนะแบบ เป็นเงินแบบนิดเดียวมากอะหกล้านโอเค จบครับจบคลิปแค่นี้ครับไม่มีอะไรครับสั้นๆฮะสองนาทีกว่าๆคลิปสั้นๆนะ อย่าลืมนะครับ subscribe นะครับร้อย subscribe แจก Tactic Manager นะครับ และ เงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับเป็นจำนวนห้ารางวัลครับผม ไม่ใช่เงินเงินรางวัลหนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทห้ารางวัล แล้วก็ True Money ห้าร้อย บาท สองรางวัลนะฮะ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ Subscribe ครบร้อย Subscribe นะครับ มีการแจกของเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็ตอนนี้คือคลิปนี้ครับ ถ้าถึงพันวิวนะครับ ไม่ต้องเอา Subscribe ครับ คลิปนี้ถึงพันวิวครับ แจก Tactic Manager ครับ จากผมนะครับ MiTyEsCaRaMeL ครับ ขึ้น C ทองครับ แจกครับผมแจกนะฮะ อย่าลืมนะครับร้อย Subscribe นะครับ แจก Tactic Manager นะครับผม โอเค วันนี้ก็จากไปนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมครับ Subscribe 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 กดเลยครับด้านล่างครับ กดเลยครับ Subscribe นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจวบจวบ